โอ้แกงเห็ดเผาะพี่น้อง หามาเรียบร้อย แกงเห็ดเผาะนี่ สดเบิ่งบ่พี่น้องแกข้ามสดเบิ่งบ่เฮ้เฮ้น้ำผักน้ำแห้งหามากินเลยพี่น้องเอ้ยฮะมันแซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยหอมแท้ๆพี่น้องเอ้ยผู้ขานี่ลองซิมเบิ่งได้ยามเบิ่งได้ทั้งหอมทั้งแซ่บทั้งนัวโอ้ยเห็ดเผาะยำเสียงดังเปาะๆเลย <laughs> เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิสดให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งอืมโอ้
เปิดเตือนนึกว่ามึงกินข้าวไปขาจะอยาก
คักคักคักพี่น้อง เอ้าโอ้ยเอามือลงปรับก็เจอเลยใจเจอแล้วธรรมดาบ่ฝีมือที่ว่าเคลียร์มือเดียวแหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่อืมสิได้อยู่แกงหนึ่งเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้อง
เออเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดเห็ดเผาะออกแล้ว
เห็ดผอเห็ดผอแล้วพี่น้องเด้อ
<laughs> เออเจอกันอยู่ป่าพี่น้อง
เด้อเจอกันอยู่ลงมีปุ่นเด้อ
เออเอาหอดป่าหอดดงแล้วบัดนี้น้องปองปายสบายดีเนาะทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามมื้อนี้แปลก
มันยาก
เออบ่ได้ลงบ่ได้ลงทามื้อนี้เออออกออกป่าหาเห็ด <laughs>
กระร่างกระร่างเนาะเห็ดแบบคนหัวโดน
เออออกป่าหาเห็ดเห็ดเผาะออกมาสั่นทีมงานนี่อยู่บ่ได้
ทีมงานสายเลาะพี่น้องสายเลาะ
เออ ทำมาหากินอยู่บ่ได้ว่าซั่นฝากออกมาหาอยู่หากินนะฝากให้พี่น้องเอ้ยกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ว่าซั่นซะเออบ่ได้แปลกยังว่าบ่ได้ลงทั้งทาบ่ได้ลงน้ำออกโคกออกป่าหาเห็ดหาหอนไปซั่นแหละมื้อนี้อ่ะกินข้าวก่อนจังออกเดินทางสิโชคสิมาก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไปพอเฮ็ดพอสิให้เบิ่งเดี๋ยวว่า
เฮ้ยแน่นอนแน่มื้อนี้
มาตีได้
เอากินข้าวก่อนเด้อ
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลาได้เนี่ย
ได้ เออแจ่วปลาแดก ปิ้งปิ้งปลาเห็นบ่ปิ้งปลาด้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เอาอีหยัง
อ่ากินข้าวกินข้าวแจ่วปลาแดกปิ้งปลาล้านกินกับผักกระโดนอยู่ป่าโอ้
คักคักพี่น้องคัก
เบิดเท่านั้นกินอิ่มแล้วก็หาบ่อนนอน
คัก คักคักพี่น้องคักแบบ
ไปไปไปกินข้าวก่อนจะไปเจอกันอยู่ป่าเห็ด
เอาแล้วพี่น้องคำใหญ่ๆแล้วนี่พี่น้อง
เพาะนี่แหละช่วงนี้มันเห็ดเผาะออกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็บ่ทันได้เคยมาหาจักเทื่อมาหาเป็นครั้งแรกพี่น้องในปีนี้เนาะเออว่ามันสิได้หรือบ่ได้นี่อยากให้พี่น้องติดตามต่อไปก็มาหลายคนอยู่อันนี้เป็นธรรมศาสตร์บ้านเฮาป่าใหม่ฝนตกฟ้าลมมาต้นไม้ใบหญ้าเขียวสะอุ่มชุ่มชื้นเป็นธรรมศาสตร์ที่สวยสดงดงามที่หาอยู่ไสบ่ได้นอกจากธรรมศาสตร์ในบ้านเฮาเนาะอ่ะ ถือว่าป่าใหม่ยังหลาย เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินโดยเฉพาะเข้าไปในโรงเห็ดพุ่นเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปพอกันพอเห็ดอยู่ไสก็สิอ่ะพาพี่น้องเบิ่งเด้ออ้าวพี่น้องเจอแล้ววันนี้เขียเห็นแล้วเห็นบ่พี่น้องนี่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 
เห็ดผอพี่น้องเห็ดผอ
เห็ดพอเจอแล้วพี่น้อง ออกแต่มันยังบ่ทันได้เนาะนี่พี่น้อง
เด้อจีเด้อพี่น้องเด้อ
นี่โอ้นี่เห็นแล้วพี่น้องโอ้ถือว่าเออส่งข่าวดีมาเด้ส่งข่าวดีมาเดี๋ยวได้เด้ซีนัวที่ทำอิฐนะหานี่พี่น้องวิธีการหา
นั่นน่ะมานะพี่น้องตายเงียบนะ
เออ ใส่ ใส่ ใส่บวงใส่จองมาแต่แน่บัดไหนบ่ง่าย
สองอยู่นี่แม่
<coughs>
แต่ยังหน่วยจ้ะ
ไหนบ่ง่ายใช่โอ้นี่มานั่นนี่
อย่างน้อยก็หูว่ามันมี
ไม่กำลังใจเคลียร์เนาะใส่มาเบิ่งมันไม่หันได้มันไปบ่โอ้นี่พี่น้อง
สามหน่วยสิบอกคือได้ โอ
<laughs> หายากแล้วเอ็ดมันออกใหม่ได้ซ้ำหน่อยถือว่าละลายโอ้ยพูดพูดพูดเป็นคนได้เบิ่งคนมาเบิ่งอยู่ป่าเป็นโฮมใหม่หน่อยเนาะส่วนได้เห็ดมันสิมักเนี่ยโชคดีจึงจะเห็นนะเห็ดมันออกใหม่มันหายากสาธิตวิธีหาพอเด้อถ่าแป๊บหนึงเด้อ
้ นี่พี่น้อง
โอ้เน่พอแล้วพี่น้องฮะโอ้เน่เน่เน่พี่น้อง
วิธีทำมาโอ้ย
เออถือว่า เคลียร์เคลียร์แถวแถวมันมีแถวไกลๆกัน <laughs> มันท่านออกเป็นหมู่เนาะออกสองสามหน่วย
กำลังออกเด้อพี่น้องเด้อได้สามสี่หน่วยบอนเนี่ยถือว่าหมาไหนได้เนี่ย
<laughs> ว่าแต่สามหน่วยนี่หมานเติบว่าเฮ็ดมันออกใหม่มันบ่ทันได้ไปหาได้ถ้วยหนึ่งนี่โอ้ถือว่าเป็นพระเอกเลย <laughs>
เห็นแต่อยู่บนหาเห็นบ่
อืม
มาแถวใหม่ก็บ่เห็นโอ้
เด่นบอลไฟใหม่นี่แหละมันก็มันมักมันมักออกบอลดินไฟใหม่ โอ้มีแต่หอยเขาเจ้าเขี่ย มีแต่หอยเขาเจ้าเขี่ย เด้เด้เด้เห็นแล้วพี่ดอก <laughs> เห็นดอก เอ้ โชคดีเขี่ยมาเห็น หน่อยหนึ่ง ออกหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ออกหลายหน่อยโอ้ดีแบบนี้มันกำลังสิออกแล้วนี่ นี่นี่นี่ขึ้นเป็นแบบนี้มันเป็น ขาวขาวขาวขึ้นมานี่ ผมเห็นได้พี่น้องเห็นเนาะ เห็ดผออันนี้เป็นเห็ดผอผอหนัง เห็ดผอหนังเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ฮะ เคลียร์ต่อไปพี่น้อง มันก็บ่ได้อยู่เด้อพี่น้องเคลียร์ไปหน่อยหนึงมันก็เห็นกันมันออก เอ้าเดี๋ยวว่าเอ้าเดี๋ยวดิพี่น้อง เห็นอีกแล้วหน่อยหน่อย หาสะสมสะสม มันดินมันเป็นแบบเป็นคู่นะดินมันไหลมาหงกันยามฝนตก แล้วไฟก็ไหม้อู้นี่ หน่อยๆแบบนี้นี่กำลังสิออกปะไว้ถมไว้ หลายวันน่าจะออก มันน่าจะเป็นหน่วยใหญ่นะ เป็นเห็ดเพาะน้อย อืม สิแหละพี่น้องเอ้ยหายาก บ่น่าเชื่อว่าเขาเอาไปขายโลหนึ่ง สองโลเขาหาได้จั่งใดแต่สามสี่ได้แต่โลหนึ่งก็แพงเด้ หาสี่ห้าร้อยบาทนะ
จะได้มันจะใส่เอาขี้ดินน้องเบิด
ได้สองหน่วย
เฮ้ยจะได้ใส่ จะคือบ่หามันผัว
แต่อยู่นี่ ไฟมันไหม้อยู่บ่อนนี่ โอ้ยบ่หากึ่งไฟฟ้านั่นดอก เคลียร์ทั้งขางมันมันออก เห็นเนาะอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะเป็นมีดผ่าด้วย อ่ะบวงเนาะอุปกรณ์อเนกประสงค์ <laughs> ใส่ใส่ได้หลายอย่างเอามาเคลียร์เห็ดเพาะก็ได้ อันนี้อันเพิ่นก็มานอยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> ได้เห็ดอันนั้นนำได้เห็ดหยัง
เฮ็ดบด
เห็ดบดบ่เห็ดบดอ่อนเห็ดบดอ่อนเนาะ แล้วครูก็นั่งเคลียร์ไปตามผู้ใหม่หน่อยเห็นบ่ คือคือกันทุกคนเด้อนี่ เคลียร์ไปซ้ำมันได้ แนมเบิ่งคันไผเคย มาหาก็สิรู้ว่า บ่อนไหนมันเป็นตาเคลียร์บ่อนไหนมันเป็นตาออกนะพอแล้วพี่น้อง อยู่ไหนจ๊ะ <laughs> อ่า
บ่
อ่าเด้ๆพี่น้องพี่น้อง
ได้เองแม่
เออเน้นเป็นแบบนี้เด้ออยู่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้ๆๆเออ เห็นบ่พี่น้องเคลียร์เคลียร์ขึ้นมา เด้ๆๆมันพ่นในตัวนี้เนาะ
อืม
สามหน่วยบ่
สามหน่วย
แหวนนั่นเออฮะเออมาเลยเด้ <laughs> เบิ่งหน้าคนมาเนี่ย
เด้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 
เออนี่เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เห็นมันปูนะหาแถวนี้มันปู
พูดมานะ
อืม
เป็นเหือกเลยเนาะ
ปูแบบบ่มีอีหยังโดดปูย่างมากเห็นปูลืม
ขนาดที่
ฝนตกใจ
ฝนมัน ฝนมันอะไรมัน
มันบ่ได้อยู่เด้อเคลียร์ไปคันว่าเห็นมันก็ขาวจั๊วะออกมาโลดหรือบางอันมันก็ฟูฝนเสอะของมันฝนเสอะหนามันไปเบิดอะมันก็กินมันไดหนีเบิดมันก็เห็นแต่เห็ดสุดๆโอ้ยายเพิ่นเก่งเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยกำลังลงมาเดี๋ยวซ้ำนี่ถือว่าหมาน
ฟ้าฟ้าฟ้า
พอฟังแค่นะพอเคลียร์ <laughs> เบิ่งห้อยเคลียร์นี่โอ้แตกว่าเทียบออกมาจับเพิ่นว่าใช่เห็นอยู่จังจังได๋
นี่เด้อพี่น้องพี่น้อง
เออนี่พี่น้องเออนี่นี่
นี่วิธีทำมาหากินของเห็ดเผาะออกหัวปีอย่างหาอย่างแน่พี่น้องทราบสีได้เป็นสิธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อสีแดงอีกสองสามมื้อนี่จังเบิ่งเด้อพี่น้อง
เออนี่โอ้
ว่าไผสิเป็นไผเด้อพี่น้องกระตาหน่อยกระตาใหญ่
คือว่าเพิ่นหมานอยู่เด้นี่เออ
คนหมาแน่นี่
เออแต่ก่อนนี่เพิ่นหมานเด้
นี่นี่นี่ฝากเด้อพี่น้องเด้อสีแดงมันละหน่วยสองหน่วย
เออ <laughs> เดียวก็หน่วยดีเนาะบ่มีหมู่พอดี
ว่าฟูอยู่สองหน่วยให้บอกอยู่นี่ก็แล้ว
นี่อยู่ในหน่วยหนึงก็แล้ว
เด้อีห้ำหน่วยหนึ่งห้ำ
อืมมาอีกแล้วโดนๆเห็นเถื่อเอายายเขาก็สิถีมใส่มันดัง
นี่แน่แน่
<laughs> ไอ้ข้างๆเขาสวงว่าโอ้หมอนี่หมาน <laughs> เห็นอีกแล้วโอ้ยายเพิ่นนี่หมานเด้อเฮ็ดสุกอยู่ธรรมดานะเออ
เดี๋ยวจะเบิ่ง บนละหน่วย
เบิ่งหน้าคะแนนคนหมาน <laughs> สาวเลยนี่
สวยจ้า
เห็นบ่แม่เออนี่แม่แล้วก็ได้เห็นป่ะเออนี่เบิ่งเบิ่งนี่ขู่เพิ่นก่อนโอ้ยเอ๊ะอะไรเติบเลยเด้นี่ซั่นน่ะเออเห็นบ่พี่น้องนี่เออสิบสามหน่วยก็มีแฮงก็ได้เด้ เห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่โอ้ยหน่วยใหญ่จะเกิดอะไรผู้เออตัวนี้จะมันหนาวเห็นอยู่นี่ยายสุกมาพี่มาเคลียร์มันอืมเดี๋ยวเจออีกแล้วสามหน่วยไปก่อนสิอะไรก็ได้พูดน้อยก็ร่วมกันเป็นได้ว่าซั่นซะโอ้ยแต่กำลังสิออกหลายได้เห็นฟาร์มอ่ะแถมกันไปหน่อยห่มหน่อยก็เป็นได้พี่น้องเอ้ยผู้เคลียร์ก็เบิดกำลังใจเคลียร์นี่ยังมีให้เคลียร์ฮะโอ้ยเอามือลงปรับก็เจอเลยใจเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบอลมันเด้อเอาเคลียร์ไปไปก่อน
เห็นบอลเนี่ยพี่น้องเห็นบอลมันแล
โอ้
ว้
เนาะพี่น้อง
นี่แหละวิธีทำมาหาเห็ดผอเด้อพี่น้องเด้อโอ้
เอ้ยใจเลย
วิธีทำมาหาเห็ดผอเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยอู้ผู้ขาก็จะว่าสิมุนหน่อยเนาะ
เห็นบ่พี่น้องถือบอลมันหมาเห็นบ่
ถือบอลมันหมาในพี่น้อง
อู้หน่วยบางไงเติบ
บอลมันหมาก็บ่เห็นเลยพี่น้อง
อืมอาศัยความหมาเนี่ยพี่น้องเลยโอ้หมานเติบเยอะขั้นใดซ้ำนี่บ่บอลหนึ่งนะถือว่าหมานได้ซ้ำ
คือว่าแห้งแล้วนะพี่น้องนะ
เออหมานหมานมาจ้ะ
มันมันมันนะ
ขั้นใดหน่วยบอลหนึ่งสิบหน่วยขึ้นไปนี่ถือว่าโอ้ยหมานเติบ
เขามันเอาหัวปีนะ
ขั้นดาดาไปได้ก็บ่อึดดอกพอได้กินหาง่ายกว่านี้ว่าซั่นซะอันนี้มันหัวปีมันยังอยากหายากคนหาก็ได้ได้มาป่าสัมมาบุญ
โอ้หน่วยน้อยๆของเพิ่น
โอ้ได้ได้เติบธรรมดาบ่พุ่น
หน่วยมัน
เฮ็ดพอเฮ็ดพอพี่น้อง
ใหม่ๆสุดๆ
กำหนึ่งแน่เนี่ย <laughs> เห็นว่าจังซี่นี่หน่วยว่าท่านใหญ่เนาะ
แกงเห็ด
อันหน่วยใหญ่หั่นโอ้ยเด้พี่น้องเห็นบ่เห็ดพอ ธรรมดาบ่ฝีมือที่ว่าเคลียร์มือเดียวได้นี่ <laughs> ได้แต่ก็ขี้มูไปอีกเคลียร์สองมือนี่โอ้ยป้าดดิ
นี่นี่วิธีเหอมันอยู่พี่น้อง
เออดีดีดี
นี่
นี่นี่เหือบมันพี่น้องพ่อพ่อว่านี่มันเป็นเหือบอยู่นี่เอาบ่น้องเคลียร์มาบ่แม่นบ่เอ้ยแม่นดีๆเด้อ
ตอนนี้แหละพี่น้อง
เอ
เจ้าสิพ่อนี่มันสิธรรมดา
อ โอ้ยสามสิพอเลยครับนี่เบิ่งสิเคลียร์ซอย
เออพี่ พี่เป้า
เด้เด้เออเออได้หลายเติบโอ้หน่วยใหญ่ได้บ่นี่เนาะแต่อยู่รวมคือกันสามหน่วยมันตัวหน่วยใหญ่เด้พี่น้องเออสั่นแม่ล่ะใส่เอ้าเออสมกับ
อ่าบ่นี่พี่น้อง
แดนไม้ดอกพี่น้องเอ้ยฮะนั่งพักผ่อนพี่น้องเอ้ยอัปเดตเบื้องต้นนี่เออผ่านไปเคลียร์ผ่านไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเบิ่งไผสิได้เบิ่ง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 นี่ก่อนเบิ่งนี่ก่อนอู้นี่คู่ขาวๆนี่ป้า
รู้สึกว่าป้าตัวนาย
โซ่เสียงไหนได้ครูเฮานี่เออของพี่กระตานี่บ่อยากได้พี่เสียง
สะอ่อน สะอ่อนซ้ำมันได้เลยแหละย่ามันเอือดแหละพี่น้องเอ้ย
ได้เรื่องได้เรื่อง เออนี่เด้แล้วก็บ่ได้แกล้งอยู่พุ่น
บ่ได้บ่ได้เลย ประมาณสิบเก้าหน่วยแหละพี่น้องเอ
โอ้ยบ่ได้แกล้งอยู่พี่น้อ้งเอ้ยเบิ่ง
ย นั่งเคลียร์จนมา
กระตานี่เด้อได้ยินเขาว่าได้หลายขนาดเบิ่งลองหือเบิ่งก่อนป้าดพุ่นน่ะ
เกียจนมือถูกย้อน
ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ยมามื้อทำอิฐก็ได้หลายเติบเลยหมดครบครบครบโอ้
สองสามหมื่นเลยแหละ ไปสองหมื่นไปจำสิกินแล้ว
เอ๊ะเบิ่งง่ายนี่ก่อนเฮ้อโอ้แล้วก็ได้หลายเติบของเรากันได้ง่าย
เบิ่งหน้าตา
ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหน้าตาคนเชียร์เบิ่งหวานเนี่ย
อืม <laughs> เอ้ยพี่น้องเบิ่งท่าเคลียร์เออนั่งยืนเคลียร์ก้มเคลียร์ก็บ่ไหวแล้วคาดนะบัดนี้นะ
อีนายหนาดำๆคืออะไรน้อย
เคลียร์ไป
พี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในหนาดำๆที่ได้ได้ก็มัวเด้อตี
คานเคลียร์ มันคือเทียตัวนี้
เมื่อกุฏิขาพระเจ้าไม่เท่านี้แม่ก็แม่ก็ทอดขอกินกับบ่อิ่มดอกพี่น้อง
เออยังมีเวลาอยู่
โอ้ยพี่ฟังเสียง
ใช่ว่าเบิ่งมึงหาเป็นตาแสบบ่ ใบบักขามโอ้ยมันบ่หมุนบ่เป็นแสบนะใบบักขามอ่อนใส่กับอืมน้ำปลาแดกพี่ดอกเอ้ย
เหนื่อยเหนื่อยที่ตามปลามาใหม่พี่น้องเอ้ย
ยองบัดนี้อู้
เฮ็ดเบิ่งว่ามันสิย่าง
โอ้ยมือดำๆเลยนะ
เฮ็ดแล้วล่ะคือเบิ่งพี่น้องว่ามันสิย่างอยู่บ่
เอ้ ยเอาเบิ่งหาพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งกินเด้อค่ะ
กับปลาผมเด้อพี่น้อง
สิแซ่บอยู่เป็นตาแซ่บอยู่บ่อืมโอ้ย
เชียร์กับบ่ได้ที่คอก็สิอู้หัว
เอาพี่เบิ่งให้มันจักคำได้เรื่องนะบ่
น้อยหนึ่ง
อืมใช่
เจ้าก็มันสิโชคดีแล้วหายเนาะแข่งหยังแข่งได้ท่านพ่อเพิ่นว่า
เนี่ย
แข่งมานแข่งบ่ได้
แข่งบุญวาสนานี่แข่งไปจังไรก็บ่ได้
อี ไปนี่บ่สนนะแข่งไปก่อนผู้ใดหาไปนั่นก็เคลียร์อย่างหนักเนาะนั่งห่มนั่งห่มเฮานี่บ่เว้าเมื่อย
แข่งหยังแข่งได้แข่งกินแข่งบ่ได้
กินบักสม
ไปกินผู้นั้นที่เห็นเดี๋ยว
อืมพี่น้องมะขามใบยอดมะขามอ่อนคั่นกับน้ำปลาแดกเอาเบิ่งผู้ขาสิลองกินเบิ่งเด้อบักม่วงมันก็มีอยู่โดดพุ่นเมื่อ
โอ้ยอยากว่าอยู่ไป
ไปเจียวม่วง
เด้อมาเด้อมาเด้อแม่ใหญ่โอ้ยมือสมรำทีเดียว
มาโดดเข้าปาก
ได้แล้วพี่น้องเด้ออยู่ไปอยู่ดง
เข้าปากไผมันอืม
อ
เออโอ้ผู้สาววันหน้าประเทศโอ
ื ม้
ย
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บโอ้ย
นี่คุยถึกตอนอันไหนได
เข้มตายไปจะกระด้าง
จะใส่จะใส่เบิดบ่
อ่า
โอ้ยกลางนั่นมะขามอ่อน
ทางหยานมันว่าสัน
กินแล้วแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ยั่วๆจ้าเห็นบ่
อืม
ยั่วๆจ้าพี่น้อง
อืม
อืม
ก็กินนะ
เอิ่มก่อนมา
อย่างก็สีดังออกมาวะโอ้ยก็ได้มากได้มานพนันไหน
จะมาเมื่อยอ่ะ
อืมถ้าวันหน้ายังหากินไปแต่แสบขนาด
แซ่บๆพี่น้องแซ่บอืมอ่าเดี๋ยวไม่ไง
อ่ะเสียดข้ามบาทนาดบางพี่น้อง
มีพุทธนะคะอืมหนูก็ทนค่ะที่ทนได้เลยเคลียร์ให้
เออยอดมะขามอ่อนใส่ก็น้ำปลาพริกผงโรยลงเป็นนัว่
แซ บพี่น้องแซ่บบอกเลยคำเดียว
เป็นแต่แม่งขนุนได้อยู่หรอกใบใหม่ปรุงด้วยน่ะดาวอ่อน
ฮะพักผ่อนหย่อนใจสมมาพาควรมาสั่นซะเดี๋ยวออกเดินทางต่อ
ไปต่อบัดนี้อืม
อืม
ไป
พบกันอยู่ป่าเฮ็ดเซนเกอร์นี่กับป่าเฮ็ดเนี่ยว่านั่งด้นนะ
น้ำเดินดง
อืมฮะออกกันโอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เบิดแห้งเลยเด้อบาดนี้เบิดแห้งเกียร์เด้อได้อยู่เออได้เด็กน้อยดังกบๆแคบๆในถุงนี่แหละให้ก้นคู่กับมีแห้งไปมันเป็นแนวนี้สิได้กลับไปโอ้ยนี่เต้มายามีแต่พักกระโดนกับน้ำเออเป็นแนวนี้สิได้ขอลาดงเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยคือหน้านวลเลย
เออเพราะว่า
สีมานอนคนอ้วน
เออโอ้
นักเลงอย่า
สีหน้านวลเด้อพี่น้องเอ้
เที่ยงมาได้เพศมาแล้วขายมาแล้ว
ย
เออเฮ็ดนี่เราก็เริ่มหายากแล้วบัดนี้
โอ้มาดูสวนเอ้ยอยู่นี่
โคตรเราก็เริ่มเมื่อย โอ้ยพี่พี่พี่เขาเอาขนาดเพื่อทางนี้
คนบ่บ่อยู่นี่
อู้ผมมือเปื่อนเด้อจังหน่อยเด้อผู้หน้าพี่น้องเอ้ย
สามหน่วย เปื่อนเปื่อน
เต็มก้นกระตา
เรื่องเปื่อน
เออขนาด
โอ้ยเห็นบ่
นี่อยู่นี่สามสี่หน่วยเฮ้ย
แม่เอ้ย
เออมา
เนี่ยหน่วยหนึ่งมาแล้ว
อืมสิเมื่อก็ยังเฮ็ดให้เห็นอยู่ ยั่วไว้
พ่อกระเทิน
อืม หามาก่อน สิได้ขอลาลงแล้วบัดนี้
คอยบอกกันขอยบ่เฮ็ดคู่ความก็สิมีขี้ดินจังซี่แหละ
พักผ่อนหย่อนใจ สิมาสำรวจเบิ่งเบิ่งบัดนี้
ออกกระตานั้นบ่ลงเนาะใจ
ขอสำรวจให้เด้อพี่น้องอ่ะผู้ใดสิโศกสิมานมื้อนี้ พักผ่อนหย่อนใจแล้วเฮาก็มาสำรวจเบิ่งกับตา
บัตตา สำรวจโดดบัตตาบ่มาถ่ายเอากู
เอ้ยหาแต่เฮ็ดก็ได้แต่ของเฮ็ดบ่ทายดอกคันซะ
เพราะว่าสกอเฮ็ดมันงามเกิน
นี่พี่น้องเนี่ยคนมานที่สุดในมื้อนี้ เฮ็ดปอ เออเราก็ได้พวกแกงพวกอองดอก
เขาบ่
พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อืมที่ได้อยู่แกงหนึ่ง จะใส่น้ำไม่ได้เอา
เมื่อนี่ห้าสิเมื่อเลยบ่หรือว่าห้าสิไปแว่หน้าบ่ถึง
อืม อันนี้ดอกกระเจียวอีกอ้าว ดอกกระเจียวกับโป่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหาไปอยู่จักหน่อยหนึง
บ่บุญมาจะได้ก็ว่า
คอยว่าไปลงเนาะลงน้องฝ่าหั่นมันหก
เขาบ่จักลงน้องฟ้าจะพาเขาไปโดด
บ่หน้าที่ดีหั่น
จะไปเก็บบานตะบูก่อน
นี่พี่น้องโอ้ดอกกระเจียวก็เกิดโป่งเลยอ่านี่เด้อเห็ดผอ
เอามาพัน
เห็ดผอหนังเด้อพี่น้องเด้ออ่าเจ้าหนึ่ง
บานตะหมูมึงจะไปเห็นค่ะ เอามาพันเฮ็ด
โอ้สูงเอ้ย
มาเจ้าสองนี่มา พอได้แกงอยู่โอ้เจ้าสองนี่ สั้นมาเป็นหมากกีเต๋าคลอกคอกแคก <laughs> พอได้แกงอยู่ได้อนี่ร่วมกันหลายคน
ว่ากันรวมกันว่าคนก็ได้ไปถั่วบางไงนี่ปะ
เอ้ยนี่เด้อพี่น้อง
แล้วก็มาคนมันเอาไว้มันกันจะได้แกง
ผ่านอยู่
เนาะ
อันนี้บานอันนั้นไปกินกับพัน บานยังกะ
บานตะหมู
มาตะหมูก
นี่นี่นี่ของโปรดของ
ชื่อเฮ็ดพอกิน
เออนี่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 
โปรด
ลงทุนมาหา
บานนี่แซ่บ
สวยไหมสวยไหม
เอาเอาเอาเฮ็ดอันนั้นต้มสุกได้เออ
ไอเฮ็ดจะใส่ลงนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ปอนนู่นนี่ก็
ตำเจียวคาคกหอ้มทุย
เอ ย ยำเปาะแตกปักใส่ปากอืม
ฝากถึงพี่น้องทางไกลเด้อพี่น้องเด้อขึ้นหอดบ้านขึ้นหอดเมือง
เออ
โอ้ยพุทธนุพุทธชีถามที่มืออื่นสิโทรออกมา
<laughs>
นักน้อง
อีกสองสามวันสิพามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ไม่เดียมยามึงซื่อๆ
นี่เจ้าอีกเจ้านึงมาเนี่ยอะเจ้านี่เพิ่นสินี่นักทั้งพักดอก <laughs> อึดอยากพัก
<laughs> เก็บไปบัดพี่น้องเอ้ย
เพื่อน เออนี่ผักกระโดนอ่อน
กินกับลาบปลาเป่ากินกับลาบปลาเป่า
โอ้ อืม ผักกระโดนอ่อนกินกับลาบปลาปลาไซด้านเฮาพุ่นแหละ นี่พี่น้อง
ข่อยเมื่อยอยู่
อืมผักกระโดนเห็นบ่
สิลงข่อยยัง
งามแท้ๆ
พูนเด้อขี่ขี่ไปเด้อโดนฮอดหน้านะผุนมันจังห้าบ่เมื่อย
อืม นี่โอ้พุ่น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 ดอกกระเจียว
มองไปเก็บมองนั้นดอกคันมามันมีติ
แกง
เก็บแต่มองเดียว
กินสดก็แซ่บกินกับป่นกินกับก้อย
เพราะมันบ่เมื่อยนั่นเลยปะ
แกงใส่กับเห็ดเผาะก็แซ่บดิเพิ่นนี่
โอ้ย
เออบ่ได้ดอกกระเจียวลองนั่งแสบเถอะเออนี่เด้
โอ้ยเฮ็ดกับปีบ่ดังๆนะ
ได้เจอดอกได้ดอกกระเจียวเต็มงาม
อืมดอกกระเจียวก็ดอกงามดอกดีพี่น้องเอ้ย
แต่หางเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นี่แหละ
อันนี้เป็นเป็นเห็ดเพิ่นนี่
ฝาก
งามจังกะ
ตอนนั้นแหละเบิดกุฏิ
คุณ
อืม
ข่อย
พ่อ
เห็ดเพิ่นพอได้อยู่เห็ดเพิ่นก็ได้กำสองกำเอออ๋อแกงไป
นี่แหละใส่เพิ่นนี่ได้หลายพี่น้อง
สดน้ำอืม นี่แหละ
กินเพราะอยากกินดอก
ใส่น้ำหลายๆ
อ่านเจ้าที่หาเพิ่นโอ้เปิดดอกมีแต่กระจุก
เอามามาเบิ่งเจ้าที่หาบัดนี้
เปิดออกมีตังแต่มอย
ได้เติมนะ
ห่วยขายอีสัง
ไหนของโปรด
โอ้เจ้าที่หาเปิดออกมามีแต่มาข้ามหมากันที่เออน้องเข้ามา
เพิ่นนี่พักกันก็เอาเด้อเพิ่น
เออนี่มันก็ได้ของกันอยู่ได้นี่
อืม
ร่วมกันมาแกงพี่น้องเฮา
คนลูกชายลูกไปได้ก็ได้เติม
ลูกชายลูกไผ่เพิ่นได้อยู่ดอกพี่น้องกลมอยู่ดอก
อืมนี่สองเจ้านี่เอาเจ้าเดียวกันนี่สองกระคู่นี่ร่วมสกัน
นี่น่ะ ลงรถปั๊บก็ไปเห็นตัวนี้ดู
อืมเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเด็
พอกินพออยากอยู่บ่ซ้ำ
กินไปตามมันอึดแหละตามมันพ่วมออกพี่น้อง
อืม คืออยากพี่น้องมันพ่วงออกมันพ่วงออกคันออกได้ๆไปก็สิบ่อยากคือจังซี่ดอก
ตอนมา
นี่พี่น้อง
เฮ็ดเนี่ย
เห็ดตะหมูบดอกตะหมูบ บานเนาะ
ต้องเอามาปนกันเลย
บานตะหมูบนี่
อยากกินไหมไหม
ต้มเห็ดเผาะเด้อเรียบร้อยมันก็สิหอมๆจักหน่อยหนึ่งเนาะ
ไปอยู่มื้อไหนเจ้าระบายยานจะบ่หาย
เฮาก็มาใส่นี่พัน
หายเครื่องเนาะมาเพราะ
มาจิ้มน้ำแจ่วแจ่วข่า
บ่บุญนะไป ยังเฮ็ดพอหาเจ้า
ยำปอกโอ้หอมห่วยออกมา
หอมทุยพี่น้อง
เราสิหายจ้ะ
อืมคนโศกได้นั่นก็ยำปอกตัวมันแก่ก็ <laughs> ลำปือ
ไม่สักผู้ใดเอา
เฮ็ดพอหนังเด้อยามนี้เด้อพอกินเด้ออ่ะ
เอาไป ได้บ่
แดะร่วมกันเด้อก็ได้อยู่พอได้อ๋อพี่น้องเอ้ย
ดอกอีแล้วบ่มีพอดอก
พอได้อ๋อพอได้อ๋อพอได้อ๋อได้แกงเมื่อยหลายผลกินข้าวกินน้ำพอกันอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยบัดตอนแออ๋อลอยแล้วแกงแล้วพุ่นเนี่ย
เยอะอ่ะฮะ อืมแต่ว่าบ่แม่นค่ะ ต้องแอดแน่พุ่นน่ะ
หวานนะ
เออ
มันแบบหวาน
ตอน
ตอนแอดแน่พุ่นน่ะพี่น้องจะพอกันแอดแน่แอแอ
ตอนแอละแนอละนอ
แม่นๆ
แอแอ
เออต้มพุ่นเนี่ยจังพอกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็เป็นพักเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ปะจ้า
อืม
ก้อยกระป๋อมเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
ปะจ้า
เพิ่นนี่หิวข้าวแล้วเฮ็ดหยังก็เว้าไปเด้อแนวอยากแนวเสียว
เฮ้ยน้ำปลาแหลกเรื่องของแซ่บ